ใครจะเริ่มก่อนดีล่ะ ข้าเอง แม่นางตูกู เขาคงไม่ได้เรียกผีบรรพบุรุษมาช่วยเขาใช่ไหม ดูเขาน่ากลัวแปลกๆนะ แล้วยังเต้นประหลาดๆอีก เขาเต้นอยู่เหรอ หรือไล่ลำ บ้าที่สุด ข้าไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไร เฮ้ จริงจังหน่อยสิ หก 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 มาเลย ให้เป็นหกทั้งสามลูก ตอนที่หก นี่มัน เป็นไปได้ยังไง โอ้ ให้ตายเถอะ เจ้าเกือบทำให้ข้ากลัวซะแล้ว เมื่อครู่เจ้าระบำอะไรกันนะ ฮ่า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  พวกเจ้าหมดโชคแล้ว เทพธิดาแห่งชัยชนะ ยืนอยู่ข้างพี่ชายจินม่อเซี่ยของข้า ฮ่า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  นายน้อยมึง เมื่อครู่นี้ระบำของเจ้าคงยากมากละสิ ข้าค่อนข้างชื่นชมมันเลยนะ <laughs> หุบปากไปเลยจินม่อเซี่ย เรายังไม่แพ้ซะหน่อย เจ้าก็ตัดสินผลไปแล้วเหรอ เร็วเข้า ตาเจ้าทอยลูกเต๋าแล้ว งั้น อย่ากระพริบตาล่ะ ไม่อย่างนั้นเจ้าจะพลาดสุดยอดศิลปะแห่งการทอยลูกเต๋า จับตาดูให้ดี แล้วฉากก็ได้ตัดไปตอนที่พระเอกออกจากหอทองพันช่างแล้วนะครับ เพื่อนๆคงจะรู้นะครับว่าเหตุการณ์หลังจากที่พระเอกทอยลูกเต๋าจะเป็นยังไง เอาละครับไปชมกันต่อเลย พี่จิน เจ้าแสดงให้พวกนั้นรู้ว่าใครกันแน่ที่เก่งจริง เจ้าคืนความยุติธรรมให้ข้าแล้วในวันนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า ไร้สาระจริง แต่ยังดีที่ทำเงินได้วันนี้ ยังไงก็เถอะ เอ่อ พี่จิน เมื่อไหร่เจ้าจะคืนกระบี่กับจี้หยก คืนให้เจ้างั้นเหรอ ทำไมข้าต้องคืนให้เจ้าด้วยล่ะ ตายละ ตั้งแต่ที่เขาชนะมา พี่จินยังไม่พูดเรื่องที่จะคืนของให้ข้าเลย นะ นายน้อยจิน ถ้าข้าไม่ได้มันคืน ปู่ข้าต้องฆ่าข้าแน่ ข้าอยากได้คืนจริงนะ ข้าขอร้องละ อย่าคิดแบบนั้น ข้าไม่ได้จะไม่คืนเจ้า แต่ข้าจะขายให้เจ้าแทน นี่เพราะมิตรภาพของเราเลยนะ ถังหยวน โอ้ พี่ชายสุดที่รัก เจ้าเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของข้า ไอ้ตายเถอะ ไอ้อ้วน ดูน้ำหนักของเจ้าบ้างสิ หมาของข้าจะถูกทับตายอยู่แล้ว จีนน้อย พี่สาวสนุกมากเลยวันนี้ พี่สาวจะไปแล้ว อย่างไรก็ตาม ถ้าเจ้ามีเรื่องสนุกสนุกอีก เจ้าต้องเรียกข้าไปสนุกกับเจ้าด้วย จำไว้ ถ้าเจ้าลืม พี่สาวคนนี้จะสั่งสอนเจ้า ได้เลย แม่นางตูกูเสี่ยวอี้ดูแลตัวเองด้วย พี่ชาย เราคุยเรื่องราคากันได้หรือยัง เราจะแลกเปลี่ยนกันยังไง เราจะไม่คุยเรื่องนี้ก่อนเหรอ เรื่องที่ว่าเจ้า นายน้อยถัง เจ้าถึงกับขายภรรยาตัวเองในเกมลูกเต๋า เอาจริงๆนะ เจ้าคิดว่านี่มันเรื่องเล็กนั่นเหรอ ข้า เออ ถังหยวน เจ้าไม่รู้สึกแปลกๆหรือไง เจ้าเล่นเกม แต่เจ้ากลับจำรายละเอียดระหว่างการเล่นไม่ค่อยได้ ต่อให้ขายกระบี่และจี้หยกไปก็เถอะ แต่นั่นมันภรรยาเจ้านะ ถ้าคนตระกูลนางรู้เข้าจะเป็นยังไง เจ้าคิดว่าเจ้าโง่แล้วจะทำอะไรไม่คิดขนาดนั้นหรือ สถานะของทั้งสองตระกูลได้แตกแยกแน่ เจ้าคิดว่านี่บังเอิญงั้นเหรอ นี่ข้าไม่ได้คิดว่าพวกเขาช้าไปแล้วล่ะ ถ้วยชานี่มียาหลอนประสาท พวกเราเข้าไปติดกับดักพวกนั้นตั้งแต่เริ่ม อะอะไรนะ เจ้ารู้ได้อย่างไร กลับบ้านไปซะ ไปบอกปู่เจ้าเรื่องทั้งหมดนี่ บอกความจริงโดยห้ามปิดบังอะไรทั้งนั้น ตั้งแต่พวกนั้นคิดจะก่อเรื่อง ต้องให้พวกนั้นเป็นคนจบเรื่องเอง ตั้งแต่ที่เจ้ามีถ้วยนี้เป็นหลักฐาน ปู่เจ้าคงไม่ลงโทษหนักเจ้าแน่ เชื่อข้า ข้าจะฟังเจ้า แต่พี่จิน กระบี่ของข้า ไม่ต้องกังวล ข้าจะเก็บมันไว้ให้เจ้า นี่เรียกได้แค่เงินของเพื่อนข้าเท่านั้น เจ้าต้องใช้โอกาสนี้เล่นงานพวกเขา ทำให้แน่ใจว่าจะไม่มีหนูตัวไหนเล็ดลอดไปได้ เจ้าเข้าใจใช่ไหม ความคิดของเจ้าช่างกว้างไกลนัก ข้าจะฟังเจ้า และบอกทุกสิ่งกับปู่ของข้า คิดวางแผนเล่นงานข้าหรือ อย่างนั้นข้าก็จะต้องเล่นงานพวกเจ้าก่อน คฤหาสน์ตระกูลลี ถ้ามันผิดพลาดอีกครั้ง มันจะเป็นจุดจบของพวกเจ้า พวกเจ้าโชคดีคราวนี้ แต่มันจะไม่มีโอกาสครั้งต่อไป ให้กับความล้มเหลวของพวกเจ้า พวกเจ้าทั้งคู่ถูกโบยสี่สิบไม้ เป็นการลงโทษ และหักเงินครึ่งปี เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้ เจ้าไปทำในสิ่งที่เจ้าต้องทำ เข้าใจใช่ไหม สี่สิบไม้ ถึงเราจะไม่ตาย แต่เนื้อได้เปิดออกมาแน่ แต่เราก็ทำได้แค่ต้องยอมรับ <laughs> จินม่อเซี่ยงั้นหรือ ออกไปได้ ออกไปตรวจสอบว่าเหตุใดจินม่อเซี่ยถึงได้ชนะ แล้วทำไมยาถึงไม่มีผลกับเขา รายงานทุกสิ่งที่ได้ให้ข้าทันที แล้วก็คุณหนูตูกูเซียวอี้ ไปที่นั่นเป็นเรื่องบังเอิญงั้นเหรอ หรือเป็นแผนของเจ้าจินม่อเซี่ย สืบเรื่องนี้มาให้ข้า ขอรับ รายงานครับ ตอนนี้เสนาบดีของตระกูลถัง และกองทหารพร้อมม้านับร้อย พวกเขากำลังมาที่ตระกูลลี พวกเขาดูโกรธเกรี้ยวมาก อะไรนะ อ๋อเสีย ไอ้หลานเลว ออกไปพนันมาอีกแล้วเหรอ ครั้งนี้เสียเงินของตระกูลไปเท่าไหร่ล่ะ นะนี่ พวกนี้มาจากไหนกัน นายท่าน นายน้อยได้มาจากที่ชนะการพนันเจ้าค่ะ วินมอเซีย มันชนะจริงๆเหรอ อะไรกันนี่ ใช่เจ้าค่ะ นายน้อยชนะ แล้วได้ทั้งหมดนี่มาจากหอทองพันช่าง หลังจากกลับมา นายน้อยวางทุกอย่างไว้ที่นี่ แล้วตรงไปที่ห้องสมุดเลยเจ้าค่ะ อืม เราผาง เจ้าคิดว่ายังไง เรื่องนี้ บ่าวไม่รู้จะพูดอย่างไรดี แต่อาจเป็นเพราะนายน้อยอยากจะเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้น ถ้ามันสนใจในการอ่านหนังสือจริงๆ จะดีไหม ถ้าข้าส่งมันไปเรียนที่โรงเรียนเหวินซินนะ นายท่าน โรงเรียนเหวินซินนั้นย่ำแย่เกินไป ข้ากลัวว่าถ้านายน้อยไปแล้วนิสัยเก่าเขาจะกลับมา เฮ้อ เราผาง งั้นเจ้าคิดว่าข้าควรทำยังไงกับหลานข้าคนนี้ดี ปินม่อเซี่ย เป็นคนเจ้าปัญหานัก นายท่านไม่จำเป็นต้องกังวล มีหลายทางที่จะปกป้องนายน้อย ปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เถอะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่หก หากมีตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชมในช่องของผม ใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ ก็ขอบคุณเพจผู้แปลด้วยนะครับ ที่แปลมังงะสนุกๆมาให้อ่าน ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพจผู้แปลด้วยนะครับ หากใครอยากจะโดเนทผู้แปลก็โดเนทได้ตามนี้เลยนะครับ เอาละครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ